ดู แต่ดู อย่าขบที แก้วย้ายกันก่อน เดี๋ยวนะ ไอ้ไรแกขี้ขลาดกันนักหนา หันไปแลมั่งไอ้ชายเปรต นู่น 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 หันไปแล ไอ้แก้ว รูปพระกูที่ฝากมึงไว้ว่าอยู่ไหนเนี่ย รูปพระกูที่ฝากมึงไว้ ไม่รู้รูปพระไหน ไอ้กูคนหนึ่งกูจำเป็นบางนี้ โอ้ แก้วนี่รูปพระที่กูฝากมึงไว้ กูใช้ได้เอามา เอาที่ อะไรอะพี่ทอง ไม่ต้องกลัวหรอก ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก โอ้ นี่ท่านเป็นใครเหรอ เราชื่อว่าผีเอด ไซอันตายอะครับ ถุงแตก โอ้ จำตายจริงว่าถุงแตก ท่านมาทำไมเหรอ มาช่วยสู พ่อมาช่วยสูลูก และจะบอกว่าคนที่ลักพวงมาลัยสูนคือใคร บอกมาเลยครับ ผมจะไปฆ่ามันเลยครับ บอกมาเลย กูไปกัน ไม่ต้องไอ้แก้ว กูกัน ไอ้โตไม่ต้อง กูไปแต่เพียงผู้เดียว มันลักมาลัยไปจากกู แสดงว่ามันเหยียดหยามศักดิ์ศรีของกู แล้วกูจะแทงมันเลย กูกัน ไม่ต้อง สูอยู่เฉยๆ สูแลกูอย่างเดียว แลกูนี่ว่ากูแทงพรือดิ ใครเนี่ยครับที่ขโมยพวงมาลัย มันเป็นยักษ์ลูก ไหนใครไปกี่คนรวดแลที ไปแกพอได้อุดหนุนกัน ใช่แกเหมารถแล้ว แค่แรกนุ้ยไปแต่สวน ยักษ์นันทกูล เป็นลูกไอ้ยักษ์เกโล ยักษ์อันแหละ ทีนี้สูไปเอาพวงมาลัยคืนลูก เพราะสงสารฟ้าหญิง ฟ้าหญิงจะแต่งงานกับยักษ์ไม่ได้ สูจะต้องไปขวางหน้าเสียก่อน ครับ แล้วผมจะสู้กับเขาได้ยังไง คาถาสู้ยักษ์ยังลูก อิติ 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 โจบซื้อกับอิแตก ก็ว่าอิติ แต่ก่อนที่จะได้คาถาก็ต้องตอบคำถามเสียก่อน <coughs> ถามเลย ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ คืออะไร ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ คือมนุษย์เรามีคำสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้ผึ้ง เป็นขี้ผึ้งพรือเล่า ก็เป็นที่พึ่ง คำสอนของพระพุทธองค์เป็นที่พึ่ง ถูกไปลูก ขอบคุณครับ ไอ้แก้วดู อ๋อ เอากูนั่นก็แล้ว สังฆัง สรณัง คัจฉามิ <laughs> สังฆัง สรณัง คัจฉามิ คือมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง แต่พึ่งไรสังฆัง ฝ่ายเขาเลย คนรวยได้บินไปเที่ยวต่างประเทศมีความสุข แต่คนจนทำไม่ได้ เขาสังฆังแกรังไข่เด้อเนี่ย คำว่าสังฆังในที่นี้คือพระสงฆ์ อ๋อ สังฆังกับพระสงฆ์อย่างเดียวกัน อันในวันก่อน พระสงฆ์มาอยู่ในโคนขากู กูบนให้ไปไม่ไป กูเอาสีมาบนไปเลย ชาติเปรตมาจำวัดแกรังไข่เหมือนกันนี่ตาย คนเรื่องเร็วนะ ให้กูไปไหม ไม่ไป ไม่ไปแล้วกูให้ขวานนักแลม ขวานไร หนึ่งขวานรามสูรดิ โลว่าจะกันตอนนี้ขวานรามสูร รามสูรนั้น หยิกฟันเมขลา จำได้ไหมตอนนั้น ถึงรามสูรนั้นเดียวแก้วที่เมขลา ให้เมขลานั้นพาแก้ววิ่ง รามสูรนี่เอา รามสูรนี่เอาแก้ว เมขลาไม่ให้ รามสูรหยิกตามพาเหล้าโซดาน้ำแข็ง ไม่เอาแก้วหนู ออก